ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่สิบห้า เดือนที่ห้า ในหัวข้อเรื่อง จงป่าวประกาศอย่างกล้าหาญถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยอห์นบทที่สิบข้อที่สามสิบ เราและพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกัน พี่น้องคะ ในยอห์นบทที่สิบข้อที่สามสิบสองถึงสามสิบแปด เราอ่านเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าและความสงสัยของผู้นำชาวยิว ขณะที่พวกเขากล่าวหาว่าพระองค์หมิ่นประมาท โดยการหาโอกาสที่จะจับกุมพระองค์ ในข้อที่สามสิบเก้ากล่าวว่า พวกเขาพยายามจะจับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง แต่พระองค์ทรงรอดพ้นจากมือของเขา ยอห์นบทที่สิบข้อที่สามสิบเก้า สังเกตตอนท้ายที่ว่า รอดพ้นจากมือของเขา บางคนกล่าวว่า พระองค์หนีเพราะกลัว นั่นไม่เป็นความจริง เพราะความกลัวไม่มีในพระองค์ จงระลึกว่า พระองค์เผชิญหน้ากับความตาย และปฏิเสธที่จะหลีกเลี่ยง แม้เมื่อมีโอกาส พระองค์หลบหนีในครั้งนี้ เพราะยังไม่ถึงเวลาที่กำหนดสำหรับการสละพระองค์ ถ้าพระองค์ยอมให้พวกเขาทำร้ายพระองค์ พระบิดาจะทรงแทรกแซง และพวกเขาจะถูกทำลาย พระเยซูทรงทราบเรื่องนี้ พระองค์ตรัสในมัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อที่ห้าสิบสามว่า ท่านคิดว่าเราจะทูลขอพระบิดาของเราไม่ได้หรือ และพระองค์ก็จะประทานทูตสวรรค์ให้เรามากกว่าสิบสองกองพลในทันที นี่คือพระบุตรของพระเจ้า ทรงตระหนักอย่างถ่องแท้ถึงสิทธิอำนาจและฤทธิอำนาจของทูตสวรรค์ที่อยู่ภายใต้พระบัญชาของพระองค์ จงพิจารณาเรื่องของเอลิชากับผู้รับใช้ เมื่อพวกเขาถูกกองทัพล้อมรอบ ผู้รับใช้กลัว แต่เอลิชาบอกเขาว่า อย่ากลัวเลย เพราะฝ่ายเรามีมากกว่าฝ่ายเขา แล้วเอลิชาก็อธิษฐานว่า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงเปิดตาของเขา เพื่อเขาจะได้เห็น และพระยาเวห์ทรงเปิดตาของชายหนุ่มคนนั้น และเขาก็มอง และเห็นภูเขาเต็มไปด้วยม้า และรถรบเพลิงรอบเอลิชา สองพงศ์กษัตริย์บทที่หกข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ด ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเอลิชา แล้วจงคิดถึงพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงทราบว่ามีทูตสวรรค์นับหมื่นอยู่กับพระองค์ การกระทำของพระองค์มีวัตถุประสงค์ แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงควบคุมสถานการณ์เสมอ แม้อยู่ภายใต้ความกดดัน พระองค์ยังคงมุ่งมั่นในการทำตามน้ำพระทัยของพระบิดา แสดงให้เราเห็นแบบอย่างที่สมบูรณ์ของความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในแผนการของพระเจ้า พระเยซูองค์เดียวกันนี้ทรงสถิตในเราทุกวันนี้ โดยพระวิญญาณของพระองค์ และความกล้าหาญของพระองค์ก็เป็นของเรา เช่นเดียวกับพระองค์ คุณต้องไว้วางใจพระบิดาอย่างสมบูรณ์ ดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจในความรัก ฤทธิอำนาจ และวัตถุประสงค์ที่สมบูรณ์แบบของพระองค์สำหรับชีวิตของคุณ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อที่หกกล่าวว่า เมื่อพระยาเวห์ทรงอยู่ฝ่ายข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่กลัว มนุษย์จะทำอะไรแก่ข้าพเจ้าได้เล่า ยิ่งกว่านั้น ในสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด อัครทูตเปาโลย้ำความจริงนี้ว่า เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรัก และการบังคับตนให้แก่เรา ฮาเลลูยา ดังนั้นจงกล้าหาญในการกล่าวยืนยันตัวตนของคุณในพระคริสต์และความเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ นี่คือสิ่งที่ทำให้ชาวยิวโกรธ จิตใจที่เคร่งศาสนาของพวกเขาไม่สามารถยอมรับหรือเข้าใจความกล้าหาญและความเชื่อมั่นที่พระเยซูตรัสถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดา และเราก็เป็นเหมือนพระองค์ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญและความกล้าของพระคริสต์ ความกลัวไม่มีที่ในฉัน ฉันกล้าหาญ มุ่งมั่น กล้าแกร่งและบึกบึน ในการยืนยันความเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ฉันดำเนินชีวิตอย่างกล้าหาญในพระองค์ เต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อ และความมั่นใจในการปกป้อง การทรงนำ และแผนการของพระองค์สำหรับชีวิตของฉัน และฉันขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า สำหรับชัยชนะที่มีในพระเยซูคริสต์ ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงกล้าหาญในการกล่าวยืนยันตัวตนของคุณ ในพระคริสต์และความเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ค่ะ จงเต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อและความมั่นใจ และในการปกป้องของพระองค์ ในการทรงนำและแผนการของพระองค์สำหรับชีวิตของคุณนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์